ยาวเด้งขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันใด ว่าด้วยเรื่องของมาสคาร่าค่ะทุกคนที่แบบว่าตอนนี้กำลังกำลังฮอตฮิตจริงๆแล้วมันฮอตฮิตมาสักพักหนึ่งแล้วแต่มันเป็นการแบบ pre-order เข้ามานะทุกคนแต่ตอนนี้มันได้วางขายวางจำหน่ายที่ไทยเข้าไทยมาแล้วสิ่งนั้นก็คือ Maybelline Lash Sensational Sky High Waterproof Mascara นะคะ ปัดมาแล้วแบบโอ้โหยาวเด้งยาวแบบ ยาวรีวิวอะไรอย่างเงี้ยจากฝรั่งเกิดขึ้นแล้วมันก็เลยแบบเป็นกระแสมากเข้าไทยแล้วและคนที่เป็นพรีเซนเตอร์ก็คือพีพีจ้าโอ้โหทุกคนไปเห็นที่พีพีปัดแล้วในโฆษณา หัวแบบอย่างนี้ ใหญ่ก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าเล็กก็ไม่ได้เล็กมากมันมีความพอดีพอดีหน้ามาครบและเหลือแค่ขนตาอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้มีการดัดอะไรทั้งสิ้นนะคะทุกคนอันนี้เป็นขนตาปกติของแพรเลยซึ่งซึ่งก่อนที่เราจะไปปัดให้ดูเนี่ยขอ tie-in นาฬิกาแป๊บหนึ่งเนี่ย เป็นนาฬิกาของ Fila นะคะซึ่งเป็นรุ่นนี้เลย ตัวหน้าปัดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะหน้าปัดสีขาวขอบเทานะคะอะไหล่เนี่ยก็จะเป็นสีเทานะคะแล้วก็สายก็จะเป็นสีขาวทั้งหมดอักษรเป็นแบบแดงน้ำเงินอะไรเงี้ยซึ่งแพรรู้สึกว่าแต่งตัวด้วยไม่ยาก Fila ตัวนี้เนี่ยก็ได้มาจาก Fila Watch by Ralunar นะคะไปตามกันได้ไปดูกันได้นะคะเขามีส่วนลดต่างๆมากมายเดี๋ยวแพรจะ ขึ้นโค้ดไว้ให้ Ralunar FILA Watch เนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยออกมาเรื่อยๆถ้าใครสนใจแบบว่าแบรนด์นาฬิกา Fila อะไรอย่างเงี้ยชอบแบบว่าแนวๆประมาณนี้ก็ลองไปติดตามโปรโมชั่นต่างๆได้ที่ Facebook นะคะ โอเคเริ่มเลย เป็นไง โอ้โห มาอยู่นะเด้งขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันใด แล้วก็ยาวขึ้นเลยทุกคน และเข้มขึ้นด้วยยาวขึ้นจริงเนื้อมาสคาร่ามีความแห้งเร็วนะคะทุกคน มีความแบบว่าข้นนิดนึงไม่ได้เป็นเนื้อมาสคาร่าที่เหลวฉะนั้นมันมีความเป็นก้อนอยู่แล้วนิดๆหน่อยๆทุกคนจะต้องค่อยๆและทำให้มันเป็นแบบว่าเคลือบเส้นเท่ากันอะถ้ามันเคลือบเส้นไม่เท่ากันมันก็จะรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ย เป็นก้อนนะเปล่าวันนี้เราก็ต้องใช้หัวแปรงนะให้เป็นประโยชน์ให้มันแบบซอกซอนให้มันเคลือบ ทุกเส้นมาสคาร่าสไตล์นี้ที่ให้มันดูยาวดูหนาดูสะพรึงขนาดเนี้ย มันไม่มีทางที่จะแบบว่าขนตาเรียวเรียงเส้นสวยเหมือนไม่มีอะไรมาเกาะที่ขนตาเราเหมือนไม่แบบว่าไม่มีน้ำยาไม่มีเอ่อเนื้อมาสคาร่าเกาะเลย มันก็ไม่ใช่ไงเป็นไปไม่ได้ไง มันปัดเลอะไปนิดนึงแหละแต่มันมันแห้งเร็วนะ ที่แพรจะสื่อเนี่ยก็คืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันด้วยความที่มันมาทำให้แบบขนตาเราสะพรึงฟูหนาฉะนั้นเนื้อมาสคาร่ามันก็จะต้องแบบเข้มข้นนิดนึงและพอมันปัดเคลือบขนตาเราเพื่อให้มันฟูหนาเนี่ยมันก็เลยจะมีบ้างที่แบบ ใช่ไหมมันไม่ใช่ขนตาสายธรรมชาติไง แพรเพิ่งสังเกตว่ามันจะแบบนิ่มอะ ตึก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 ได้นะคะทุกคนแบบว่าไม่ใช่หัวแปรงที่แข็งมันสามารถที่จะหักได้เนี่ยมันงอฟึดฟึดได้เนี่ยเนื้อมาสคาร่ามันก็จะแบบมันมี texture ที่ เข้มข้นนะคะ ชอบสายแบบขนตาเด้งขนตาฟูขนตายาวขึ้นอะไรเงี้ยนะน่าจะชอบตัวนี้คือเป็นสไตล์ขนตาคนแบบว่า ตะโกนนะคะแบบว่าขนตาเย้ขนตาเย้ขนตาอย่างนี้เลยคือแบบว่าเจอเจอมาเพื่อนล้อเย้ขนตาเย้ขนตา เออมันก็จะมีบางวันที่ไม่อยากติดขนตาปลอมขนาดนั้นนะมันแบบมันดูแบบจริงจังเกินแต่ติดปัดมาสคาร่าขนาดนี้ไม่จริงจังเลยมั้งค่ะเนี่ยอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแพรรู้สึกว่าเป็นราคามาสคาร่าที่กำลังโอเคกำลังดีไม่สูงไปมีขนาดอยู่มีขนาดประมาณหนึ่งขนาดมันกลางๆนะคะทุกคนแต่ด้วยความที่หัวมันแบบมันงึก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 ได้เนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะให้เราอะ control ยกตาขึ้นและมันไปซอกซอนได้ค่อยๆซอกค่อยๆซอนไปนะคะถ้าเป็นพวกหัวแปรงที่มันแข็งๆมากๆอ่ะอันนั้นอ่ะเสี่ยงต่อการเลอะง่ายกว่าบางทีแบบอ่อนแล้วมันมันจะ เหมือน control ค่อนข้างยากชอบสายปังๆเวอร์ๆแบบว่าขนตาเด่นขนตาฟูแม้กระทั่งพระอินทร์ยังเห็นอะไรอย่างเงี้ยเอาเลยจัดเลยเพราะว่าพระอินทร์ก็จะบอกว่า ฉันจะสาปเธอ <laughs> ไม่น้อยหน้าไปงานไม่น้อยหน้าใหญ่ที่ติดขนตาแน่ขนตาที่แบบว่าเด้งขนาดนี้มันจะมีความแบบลู่ลงหรือเปล่าแล้วหมีแพนด้าเนี่ยจะออกหากินไหมเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเย็นๆจะเป็นยังไง
ลองไปนั่นคือลองไปช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะนี่สี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวมาดูกัน มันยังสะพรึงสะเพริด สะบัดสะบืออยู่เลยค่ะทุกคนดูสิ แล้วก็ไม่มีความเป็นแพนด้าด้วยนะความกันน้ำคือกันได้แน่นอนเพราะว่านี่ไปร้องไห้มาแล้วดูคลิปมาแล้วก็น้ำตาไหลพรากมีจังหวะแบบเศษๆผงอะหลุดออกมาบ้างเพราะว่าพอเรา ร้องไห้เสร็จเราก็แบบจับน้ำตาขยี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีแบบผงๆหลุดออกมานิดหน่อยอะคือธรรมดาก็เป็นเรื่องปกตินะทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบ เนื้อมาสคาร่ามันเกาะอยู่ที่ตาเนาะไม่ว่าคุณจะมีเชื้อขนตาคุณอยู่เท่าใดก็สามารถที่จะ up level ได้แปลว่า up ได้ กว่าที่เรามีอยู่จำได้ว่าแพรเคยเห็นรีวิวที่มันเป็นแบบไวรัลอะของตัวนี้คือถ้ามันปัดยำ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 มันสามารถจะยาวได้อีกนะทุกคนแบบยำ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 ไปเรื่อยจะไปเลยค่ะทุกคนราคาจับต้องได้สำหรับวันนี้แพรก็ไปก่อนอย่าลืม subscribe แล้วก็ติดตามแฟนเพจแพรซิลสไตล์ได้ค่ะบ๊ายบาย